เอาละผมก็ซื้อนะครับผมเนี่ยฝึกด้วยกันร่างกายเช่นเคยผมอยู่ในช่วงสาระยังมีอยู่ใน EP ที่ 13 กันนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ผมจะมาพูดถึงของเล่นในซีรีส์ sh monsterarts กันนะครับว่ามันไม่ได้มีแค่ก็อตซิลล่าอย่างเดียวนะครับผมหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าท่านใดที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงในหัวข้อนี้กันนะครับว่าsh monsterarts ไม่ได้มีแค่ก็อตซิลล่าอย่างเดียวนะก็จะมีของจากทางหนังเรื่องอื่นด้วยแล้วก็จะมีเป็นพวก effect part ของมันด้วยนะครับซึ่ง จะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในจอใหญ่กันเลยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่จอใหญ่กันเลยครับผมก็อย่างแรกครับก็มาในเว็บไซต์ของ sh monsterarts เหมือนเดิมนะผมก็ที่แน่นอนครับผมว่ามันจะมีของเล่นในลาย Godzilla ใช่ไหมก็ต้องมี Godzilla อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอตัวต่างๆนานาที่เป็นสัตว์ประหลาดที่โผล่ใน Godzilla ผมก็จะนับเป็นอยู่ในนี้หมดเลยนะผมก็จะมีพวกนี่ฮะมอทราเมกะก็อตซิลล่า อะไรพวกนี้ฮะก็คือมันอยู่ในเรื่องก็อตซิลล่าอยู่แล้วนะผมแต่ผมจะมาพูดถึงพวกนี้ฮะ นี่ฮะก็คือจะเป็นพวก effect part เสริมนะผมที่หลายท่านอาจจะไม่รู้มันมีด้วยนะครับผมก็อันนี้อันแรกก็จะเป็น Toho Unlimited Ultimate Weapon and Godzilla Effect Set นะผมก็จะเป็นพวกเหมือนกับเซตสำหรับ ไว้สำหรับเขาเรียกอะไรเป็นเซตเสริมก็จะมีเป็นพวกรถถังยานบินแล้วก็เป็นพวกเอฟเฟกต์ไฟอะไรอย่างนี้มาให้นะครับผมเป็นกล่องขายแยกนะฮะก็ อีกอันนึงจะเป็นนี่อันนี้จะเป็น UX 0192 หรือการูด้านั่นเองครับก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่มาบินแล้วมาประกบข้างหลังกับเมกะก็อตซิลล่าตัวที่2อ่ะก็คือหุ่นยนต์นี่แหละการูด้านะครับเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเอฟเฟกต์เป็น part เสริมของเจ้า เมกะก็อตซิลล่าเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นเจ้านี่ครับเป็น Ultimate Set 2นะ Ultimate Weapon Set 2 ก็คือเซตนี้จะมีเป็นพวกยานนะยานรบเนี่ยของผมจำชื่อไม่ได้แล้วยานอยู่ในหนังก็อตซิลล่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วสักยานชื่อ XX อะไรสักอย่างมั้งแล้วก็จะมีเป็นซากตึกพังมาให้นะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่าพวกนี้นะเป็นพวก Bandai Premium Web Shop Exclusive นะน่าจะเป็นพวกแบบของ Exclusive นั่นแหละนะที่แบบเขาทำมาแยกขายอะไรอย่างเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Godzilla Effect Set 2นะครับก็คือเซตนี้จะเป็นเซต Effect ครับก็ดูได้จากในรูปเลยนะครับว่าเป็น Effect แบบนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับตึกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Effect เสริมนะครับผมหรือว่า part เสริมของมันนะครับในซีรีส์ sh monsterarts นะครับผมส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หนัง จากหนังเรื่องอื่นนะที่มาทำในไลน์นี้เหมือนกันนะผมจะมีอะไรมากก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับนี่ก็จะเห็นได้ว่านะในซีรีส์ sh monsterarts นะครับจะมีตั้งแต่เรื่อง Godzilla ใช่ไหมแล้วก็จะอีกอันนึงจะเป็นเรื่องคองนะฮะแล้วก็ Alien แล้วก็ Predator นะครับผมแล้วก็จะมีพวกกาเมราแล้วก็รวมไปถึง Monster Hunter นะผมในที่นี้ผมจะไม่พูดถึง Monster Hunter แล้วกันนะผมเพราะว่าผมเคยพูดถึงไปแล้วนะครับผมก็โอเคมาดูที่อันแรกครับผมก็ King Kong นะผมก็หลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่า sh monsterarts มี King Kong ด้วยเหรอใช่ครับมี King Kong ด้วยนะครับผมก็ก่อนหน้าที่จะเป็น King Kong 2021 นี้นะครับที่จะได้ทำการวางขายไปนะครับผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ เป็น King Kong เวอร์ชันปี 2005 นะครับผมนี่ จากหนังเรื่องคอง 2005 นั่นแหละนะก็ เป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยครับว่าหายากมากๆนะผมบอกเลยว่าในไทยอ่ะผมตั้งแต่ผมเข้าวงการก็อตซิลล่าไอของเล่นนี่มานะผมยังไม่เคยเห็นใครเอามาขายเลยครับตัวเนี้ยผมบอกเลยนะ King Kong 2005 เนี่ยคืออาจจะมีขายแต่ผมไม่เคยเห็นนะเพราะว่ามันหายากมากๆครับตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปีไหน 2013 อ่ะ ก็นี่นะ King Kong 2005 นะก็คือจากหนังเรื่อง King Kong นะโอเค มาอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องเอเลี่ยนนะครับผมหนังเรื่องเอเลี่ยนก็จะมีตัวประมาณนี้เป็นเอเลี่ยนนะผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะแต่เป็นจากทางซีรีส์ sh monsterarts เหมือนกันนะครับก็จะมีเป็นเอเลี่ยนตัวนี้นะครับชื่อว่าBig Chap นะหรือเปล่านะแล้วก็ในปี 1979 นะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือว่า Alien Warrior นะครับผมในปี 2004 นะก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันอยู่ในซีรีส์นี้เดียวซีรีส์นี้นะครับ โอเคต่อมาก็มีเอเลี่ยนใช่ไหมก็จะมี Predator เหมือนกันครับก็จะมีอยู่2ตัวนะก็คือเจ้าPredator Wolf นะครับผมHeavy Arm Version นะนี่ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีอีกตัวนึงเป็น Predator Wolf เหมือนกันแสดงว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะอีกตัวนึงจะเป็นตัวพิเศษนะก็ประมาณนี้นะ โอเคครับก็จะมาถึงตัวหนังเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็คือเรื่องกาเมล่าเองครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีเรื่องกาเมล่าด้วยนะครับในลายนี้ในซีรีส์นี้นะเขาเล่นซีรีส์นี้ก็คือเป็นกาเมล่าตั้งแต่ตัวแรกก็คือเป็น กาเมล่าในปี 1995 นะตัวนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกาเมล่าในปี 1999 แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น 1996 นะก็คือเป็น 3 ตัวนะครับที่มีมาในซีรีส์ sh monsterarts จากลายหนังเรื่องกาเมล่า ก็สับสนว่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็มันจะมี ไม่ใช่แค่มีแค่ก็อตซิลล่าอย่างเดียวนะครับในลาย sh monsterarts นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะผมพวกนี้ผมก็ได้มาทำการ อธิบายแล้วครับว่ามีเรื่องอื่นด้วยนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็มาไขข้อสงสัยนะว่ามีแค่ก็อตซิลล่าหรือเปล่านะก็ไม่มีแค่ก็อตซิลล่านะครับผมก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับผมก็โอเคสำหรับรายการลังกาบอยช่วงสาระยังมีอยู่ใน EP นี้นั่นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับผมก็สำหรับใครที่รอติดตามรับชมก็อตซิลล่ารีวิวนะฮะก็รับชมครับในเรื่องนี้มีมาแน่นอนครับก็ตัว2ตัวเลยนะก็โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย